เมนูที่หนึ่ง เมนูที่สองจะเป็น ไอโปรแกรม ความ memory ที่เรายิงลูกไป อันนี้เป็นการหน้าเมนูเลยว่าเราจะต้องตั้งอะไรมั่ง Auto Power Off กดโอเคเข้าไป มันก็จะบอกว่าเครื่องจะปิดหลังจากที่เราวางเครื่องไว้กี่นาที ตั้งไว้หนึ่งนาที โอเค แล้วก็ exit ดูลูกศร แล้วก็ exit ออกมา Set color อยากได้สีอะไรล่ะ ตัวหนังสือนี่ผมตั้งไว้เป็นสีแดง บนก็เป็นสีขาว สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง Set memory เราจะใช้ลูกกี่กรัม ศูนย์จุดสอง แต่ความจริงไปเปลี่ยนหน้าจอแรกก็ง่ายนะครับ นี่ก็ ไม่น่าจะ ใช้อะไรได้เยอะแยะ Unit ไอตัวเนี้ยเราจะตั้งว่าไอตรงไอ memory มันอะเราจะให้มันเป็นแสดงเป็นความเร็ว หรือว่าเป็นอะไรก็เรา เราจะตั้งตรงนี้ นะเห็นไหม มันก็จะโชว์ เอฟ พี เอส นะไอตรงนี้ตั้งง่ายนะ เราจะเอาไอลูกกี่กรัมอ่ะ นี่นะ เนี่ย ก็สองจุดศูนย์จุดสองห้า จุดสี่สาม ปกติเราใช้สองจุดศูนย์จุดสองศูนย์ก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็โอเค ก็แค่นี้ไม่ได้มีอะไรเลย ใช้งานง่าย